สำนักประสานนโยบายการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายภานุอุเทรัตน์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้พบปะและให้โอวาทแด่เยาวชนในโครงการ ฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น ณ สถาบัน GIATMARA ประเทศมาเลเซีย เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กล่าวขอขอบคุณในความกรุณาของสถานกงสุลมาเลเซีย และสถาบัน GIATMARA ประเทศมาเลเซีย ที่ได้สนับสนุนการศึกษาให้กับเยาวชนในพื้นที่
ผมต้องขอขอบคุณใน ความกรุณานะครับของสถานกงสุล ใหญ่ไทยที่ไทยใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลาขอบคุณทางผู้แทนสถาบัน GIATMARA ของประเทศมาเลเซีย ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้เป็นดำเนินการเป็นรุ่นที่ 3 ละแสดงความยินดี กับบรรดาผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมนะครับทั้ง 24 ราย นะครับเราคัดเลือกจากคนจำนวน 96 คนด้วยกัน ก็แสดงว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยก็มีฝีมือมีความตั้งใจนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติตามที่ทางฝ่ายมาเลเซียทางสถาบัน GIATMARA นี่กำหนดขึ้นมา ก็ขอแสดงความยินดีกับบรรดานักผู้ที่จะบุคคลที่ได้รับการผ่านคัดเลือกยินดีกับผู้ปกครองนะครับผมคิดว่าตรงนี้บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่อย่างดียิ่งเลยนะครับที่ได้ มาส่งด้วยความห่วงใยแล้วก็มาแสดงความยินดีกับบรรดาน้องๆเหล่านี้ด้วยนะครับ
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้พิจารณาและเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เข้าถึงการศึกษาสายอาชีพนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีคุณภาพในอนาคต และเป็นการยกระดับคุณภาพฝีมือแรงงานของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับสถาบัน GIATMARA และกงสุลใหญ่มาเลเซีย ประจำจังหวัดสงขลา ได้ดำเนินโครงการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยสถาบัน GIATMARA ได้มอบทุนการศึกษา เพื่อฝึกวิชาชีพระยะสั้น ณ สถาบัน GIATMARA ของประเทศมาเลเซีย ฝึกอบรมอาชีพเป็นระยะเวลา 9 เดือน ซึ่งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ดำเนินการมาแล้ว 3 รุ่น ประกอบด้วยปี 2558 มีเยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 21 คน ปี 2556 เยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 24 คน และปัจจุบันปี 2558 มีเยาวชนสนใจเข้าสมัครร่วมโครงการ 96 คน และได้คัดเลือกจำนวน 24 คน โดยมีหลักสูตรการฝึกอบรมที่สำคัญดังนี้ สาขาแฟชั่นและการแต่งกาย สาขาเทคโนโลยีการเชื่อมและโลหะประดิษฐ์ และขนมหวาน สาขาการออกแบบทรงผม สาขาการออกแบบสถาปัตยกรรม สาขาเทคโนโลยีการซ่อมแซม และพ่นสีรถยนต์ สาขาเทคโนโลยีเฟอร์นิเจอร์ และการตกแต่งภายใน สาขาเทคโนโลยีรถจักรยานยนต์ และสาขากราฟิกดีไซน์และสื่อโฆษณาจำนวน 24 คน
คาดหวังว่าถ้าจบหลักสูตร เกี่ยวกับด้าน graphic design นี้แล้ว แต่ว่าจะเปิดกิจการของตัวเองครับอ๋อเป็นโครงการที่ดีมากเลยครับ เพราะเยาวชน สามจังหวัด ภาคใต้เราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ขาดโอกาสทางการศึกษา อย่างมากเลย แล้วพอมีโครงการแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ว่าจะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนเราได้ ศึกษา เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มความรู้อีก
โดยได้รับเกียรติจากตันซรีดาโตอิบราฮิม บินอามัด ประธานองค์กรมาราประจำประเทศมาเลเซีย ได้เลี้ยงต้อนรับอุปทูตไทยประจำสถานทูตไทยกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย คณะเจ้าหน้าที่สำนักประสานนโยบายการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และผู้เข้าฝึกอบรม พบปะให้ขวัญและกำลังใจ เพื่อสามารถนำวิชาชีพกลับมาพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป อับดุลฮาดี เจยอถ่ายภาพ กริมะฮานิมะรายงาน